เก้า วัดคู่บ้านคู่เมืองราชวงศ์จักรี พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีไทยทุกพระองค์ ทรงเป็นองค์อัครราชูปถัมภกในทุกศาสนา รวมถึงศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ ทรงโปรดให้มีการสร้างวัดประจำพระองค์ขึ้น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมา โดยบางวัดพระมหากษัตริย์อาจไม่ได้เป็นผู้สร้าง ทว่าทรงเกี่ยวข้องกับการบูรณะวัดหรือทรงรับวัดไว้ในพระอุปถัมภ์ และมีความผูกพันกับวัดนั้นเป็นพิเศษ ก็ถือเป็นวัดประจำรัชกาลเช่นเดียวกัน วัดคู่บ้านคู่เมืองราชวงศ์จักรีแห่งแรก วัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง คือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร ในอดีต วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร มีชื่อเรียกว่า วัดโพธาราม หรือวัดโพ ตามประวัตินั้น สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นใหม่ เมื่อการบูรณะเสร็จสิ้นในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส ต่อมาได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม และได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จารึกสรรพตำราต่างๆ ลงบนแผ่นหินอ่อนประดับไว้ตามศาลา โดยเฉพาะตำราแพทย์แผนโบราณ ซึ่งเป็นที่มาของการนวดแผนโบราณที่ขึ้นชื่อของวัดโพนั่นเอง และเมื่อถึงสมัยรัชกาลที่สี่ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้แก้สร้อยนามพระอารามว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ดังที่เรียกกันมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่โดดเด่นภายในวัดโพคือ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่สี่องค์ ซึ่งเป็นตัวแทนของรัชกาลที่หนึ่ง ถึงรัชกาลที่สี่ ตั้งอยู่ถัดจากพระอุโบสถ พระมหาเจดีย์แต่ละองค์ เป็นเจดีย์ย่อไม้สิบสอง เพิ่มมุมสูง สี่สิบสอง เมตร ประดับกระเบื้องเคลือบ และกระเบื้องเครื่องถ้วย ลวดลายต่างๆ อย่างงดงาม นอกจากนี้ ภายในวัดโพยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์สีทองอร่าม และมีความงดงามจนได้รับการชื่นชมไปทั่วโลก พระพุทธไสยาสน์องค์นี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม ในตอนที่มีการบูรณะวัดครั้งใหญ่ เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ปิดทองทั่วทั้งองค์ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ ลักษณะพิเศษอยู่ที่บริเวณพระบาทประดับมุก ภาพมงคลร้อยแปดประการ ตรงกลางเป็นรูปจักรตามตำรามหาปุริสลักษณะ โดยลวดลายของมงคลหนึ่งร้อยแปดประการนั้น เป็นการผสมผสานกันระหว่างคติความเชื่อที่รับมาจากชมพูทวีปและจีน วัดประจำรัชกาลที่สอง วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง เป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง ตั้งอยู่แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ วัดอรุณสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี วัดแห่งนี้มีจุดเด่นที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร คือ พระปรางสีขาวกับลวดลายและสีสันอันงดงามวิจิตรจากกระเบื้องโบราณ ตั้งโดดเด่นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำอันเป็นดั่งลมหายใจของเมืองหลวง นอกจากนี้วัดอรุณยังมีเอกลักษณ์เด่นคือ รูปปั้นยักษ์สองตนที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่ายักษ์วัดแจ้ง ยืนจังก้าที่ประตูซุ้มยอดมงกุฎทางเข้าพระอุโบสถ ยักษ์ด้านใต้กายสีเขียว มีชื่อว่าทศกัณฐ์ ส่วนยักษ์ด้านเหนือกายสีขาว มีชื่อว่าสหัสเดชะ พระประธานในพระวิหารของวัดอรุณ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย วัสดุทองแดงปิดทอง หน้าตักกว้างหกศอก ศิลปะแบบสมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สาม พระพุทธอาสน์ของพระประธานยังเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง และภายในบริเวณวัดอรุณราชวราราม ยังมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประดิษฐานไว้คู่กับวัดแห่งนี้ ซึ่งถือเป็นวัดประจำรัชกาลของพระองค์อีกด้วย ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และที่ตั้งอันโดดเด่นท่ามกลางกลิ่นอายของบางกอก วัดอรุณถือได้ว่าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยเช่นกัน วัดคู่บ้านคู่เมือง ราชวงศ์จักรีแห่งที่สามคือ วัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก และเป็นวัดประจำรัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์จักรี วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เขตจอมทอง เป็นวัดโบราณอายุสองร้อยกว่าปีมาแล้ว วัดราชโอรสาราม เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมเรียกว่าวัดจอมทอง แต่บ้างก็เรียกว่าวัดเจ้าทอง หรือวัดกองทอง ในสมัยรัชกาลที่สอง เมื่อครั้งรัชกาลที่สาม ขณะทรงดำรงพระยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงเป็นจอมทัพไปตั้งทัพสกัดทัพพม่า ที่ด่านเจดีย์สามองค์ พระองค์ทรงนำทัพผ่านและประทับแรมที่วัดนี้ พร้อมกับทำพิธีเบิกโขลนทวารที่หน้าวัดนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กองทัพ หลังจากทรงเลิกทัพกลับพระนครได้ ทรงปฏิสังขรณ์วัดจอมทองขึ้นใหม่ทั้งวัด โดยเสด็จประทับคุมงาน และการตรวจการก่อสร้างด้วยพระองค์เอง เมื่อแล้วเสร็จได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระอารามหลวง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชโอรส อันหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนา วัดราชโอรสาราม มีความแตกต่างจากวัดอื่นๆ ตรงที่มีการนำศิลปะจีนมาผสมผสานกับศิลปะไทย ในการออกแบบตกแต่งอาคารต่างๆ ภายในวัด ซึ่งมีความสวยงามวิจิตรบรรจง และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวัดแห่งนี้ ที่มีกลิ่นอายสถาปัตยกรรมจีนอยู่เกือบทุกมุมของวัด ภายในพระอุโบสถประดิษฐาน พระพุทธอนันตคุณ อดุลยานบพิตร พระพุทธรูปปางสมาธิ ประทับภายใต้ นพปฎลมหาเศวตฉัตร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ส่วนภายในพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ ประดิษฐานพระพุทธรูปไสยาสน์ขนาดใหญ่ นามพระพุทธไสยาสน์ นาชนิน ชินศากยบรม สมเด็จสรรเพชญ พุทธบพิตร พระพุทธไสยาสน์องค์นี้มีการทำลวดลายมงคล หนึ่งร้อยแปด ประการ ที่พระบาทแบบเดียวกับพระพุทธไสยาสน์วัดโพธิ์ แต่วัดราชโอรสใช้เทคนิคลายรดน้ำ ส่วนวัดโพธิ์นั้นใช้เทคนิคฝังมุก วัดประจำรัชกาลที่สี่ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เป็นอารามหลวงชั้นเอก และเป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่ ตั้งอยู่ที่ถนนสราญรมย์ เขตพระนคร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเพื่ออุทิศถวายแด่พระสงฆ์คณะธรรมยุติกนิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด วัดแห่งนี้จึงถือเป็นวัดของคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย แห่งแรกของไทย ภายในวัดประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ปฏิมากร เป็นองค์พระประธานจำลองจากองค์จริง ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ นอกจากนี้เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของวัดราชประดิษฐ์ที่สามารถสังเกตเห็นได้จากระยะไกลคือ ปราสาทเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรงกลมฐานสี่เหลี่ยม ประดับด้วยกระเบื้องหินอ่อน ประดิษฐานอยู่ด้านหลังพระวิหาร หากพินิจรายละเอียดของสถาปัตยกรรมส่วนต่างๆภายในวัด จะเห็นว่าล้วนเต็มไปด้วยความงดงามวิจิตร แม้แต่ประตูและหน้าต่าง ก็เป็นลายปูนปั้น ลงรักปิดทอง ประดับกระจกสี เป็นรูปมงกุฎ สลักด้วยไม้สัก เป็นลายก้านแยงซ้อนกันสองชั้น ปิดทองประดับกระจก วัดคู่บ้านคู่เมืองราชวงศ์จักรีแห่งถัดไป คือ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลของพระมหากษัตริย์ถึงสองรัชกาลด้วยกัน วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดประจำรัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ เจ็ด แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งเดียวของกรุงรัตนโกสินทร์ที่เป็นวัดประจำรัชกาลของพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ โดยวัดแห่งนี้ยังเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช และเคยเป็นที่พำนักของสมเด็จพระราชาคณะ และพระราชาคณะหลายรูป วัดราชบพิธตั้งอยู่บริเวณถนนเฟื่องนคร เขตพระนคร โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นวัดประจำรัชกาล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด มิได้ทรงสร้างวัดประจำรัชกาล แต่ก็ได้รับพระราชภาระในการทำนุบำรุง และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะปฏิสังขรณ์ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดที่มีการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยกับสถาปัตยกรรมตะวันตก ภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมไทย ส่วนภายในออกแบบตกแต่งอย่างตะวันตก มีมหาสีมาอันเป็นเสาศิลา จำหลักยอดเป็นรูปเสมาธรรมจักรแปดเสา ตั้งเป็นสีมาที่กำแพงแปดทิศ ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธอังคีรสเป็นพระประธาน ประดิษฐานอยู่บนฐานหินอ่อนจากประเทศอิตาลี หล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สี่ จนถึงต้นรัชกาลที่ ห้า วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม วัดแห่งนี้นับเป็นพระอารามหลวงแห่งสุดท้าย ที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างตามโบราณราชประเพณี และเป็นที่ตั้งของสุสานหลวง วัดประจำรัชกาลที่ หก วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก และเป็นวัดประจำรัชกาลที่ หก เดิมชื่อว่าวัดใหม่ ตั้งอยู่ริมถนนบวรนิเวศ และถนนพระสุเมรุ เขตพระนคร เป็นวัดที่สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาศักดิ์พลเสก กรมพระราชวัง บวรสถานมงคล วังหน้าสมัยรัชกาลที่ สาม ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใกล้กับวัดรังสีสุทธาวาส ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สี่ เมื่อครั้นดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎสมมุติเทวาวงศ์ ทรงเสด็จมาครองวัดนี้ โดยพระราชทานนามใหม่ว่า วัดบวรนิเวศวิหาร พร้อมตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุตกนิกาย และบูรณะพระอุโบสถ ภายหลังในสมัยรัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รวมวัดรังสีสุทธาวาส และวัดบวรนิเวศราชวรวิหารเข้าด้วยกัน วัดแห่งนี้มีความสำคัญกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย โดยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสด็จออกผนวชทุกพระองค์ รวมทั้งมีส่วนประกอบทางสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์หลายจุดด้วยกัน ความพิเศษอย่างหนึ่งของวัดบวร คือภายในพระอุโบสถของวัดนั้น มีพระประธานประดิษฐานอยู่สององค์ด้วยกัน โดยพระประธานองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังคือ พระสุวรรณเขต พระพุทธรูปที่อัญเชิญมาจากวัดสัตพาน จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นพระประธานองค์เดิมในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ส่วนพระประธานองค์หน้านั้น คือ พระพุทธชินสีห์ พระพุทธรูปสำคัญอีกองค์ของไทย โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพได้ทรงอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก วัดประจำรัชกาลที่ แปด วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดประจำรัชกาลที่ แปด โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ เดิมทีพระราชทานนามว่า วัดมหาสุทธาวาส โดยมีพระราชประสงค์จะสร้างพระวิหารให้มีขนาดใหญ่ เท่ากับพระวิหารวัดพนัญเชิง เพื่อเป็นเกียรติแก่พระนคร และเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระศรีศากยมุนี ซึ่งอัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย การสร้างวัดสุทัศน์เสร็จบริบูรณ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ และพระราชทานนามว่า วัดสุทัศน์เทพวราราม พระประธานที่ประดิษฐานในพระวิหารหลวงของวัดสุทัศน์คือ พระศรีศากยมุนี หรือหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดสมัยสุโขทัย มีอายุกว่า หกร้อย ปี และอีกสิ่งพิเศษของพระวิหารคือ บานประตูไม้คู่หน้า เป็นไม้สลักแผ่นเดียว จำหลักใบต้นพฤกษา มีกิ่งก้านเกาะเกี่ยวซ้อนกันอย่างงดงาม เป็นศิลปกรรมฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ที่ทรงกำหนดลักษณะลาย แบบวิธีแกะสลัก และทรงเริ่มจำหลักด้วยพระองค์เอง ภายในวัดสุทัศน์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล รัชกาลที่แปด พระอัฐมาราธิบดินทร์ และได้อัญเชิญพระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ มาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระศรีศากยมุนี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สาม วัดประจำรัชกาลที่ เก้า วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมเรียบง่าย ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยพระอุโบสถนั้นเครื่องบนเป็นสถาปัตยกรรมไทย อย่างช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ เป็นปูนปั้นสีขาว หน้าบันเป็นปูนปั้นลายดอกพุตาน ปิดทองเฉพาะที่ตาพระราชลัญจกร วัดแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ยกฐานะวัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษกขึ้นเป็นพระอารามหลวงเป็นกรณีพิเศษ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ภายในพระอุโบสถมีประติมากรรมในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และวัดประจำรัชกาลปัจจุบัน รัชกาลที่ สิบ วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร วัดแห่งนี้นับได้ว่ามีความเป็นมายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ โดยวัดแห่งนี้อยู่ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ แต่ครั้นทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ โดยความหมายของชื่อวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร ทางวัดได้อธิบายไว้ดังนี้ วชิระ คือ วชิราลงกรณ์ ธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สาธิต คือ นามเดิมพระโสภณวชิรธรรม วรวิหาร คือ พระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ภายในวัดมีพระอุโบสถที่สวยงาม ประตูหน้าต่างทำด้วยไม้สักแกะสลักอย่างวิจิตร โดยฝีมือช่างชาวเหนือ จุดเด่นของวัดแห่งนี้คือ พระเจดีย์จุฬามณีศรีลานนา ความกว้าง ยี่สิบห้า ศอก เก้า นิ้ว ความสูง สี่สิบเก้า ศอก ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ยี่สิบห้า องค์ พระธาตุอรหันตสาวก สองร้อยแปดสิบเก้า องค์ และพระพุทธรูปทองคำ สอง องค์ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระวิหารพุทธมหามุนีศรีหริภุญชัย ที่จำลองมาจากวิหารลายคำ วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ปูด้วยไม้สักปาเก้ ภายในประดับด้วยลวดลายดอกปูน ศิลปะล้านนา และเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธมหามุนีศรีหริภุญชัย หากมีโอกาสเชิญเข้าไปเที่ยวชม และกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดคู่บ้านคู่เมือง แห่งราชวงศ์จักรีทั้งเก้าแห่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตกันนะคะ